สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มพ่อพวงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะเนี่ยวันนี้น้องนุ่มก็มาแนะนำพวงแบบไหนครับพวงแบบแคมปิ้งนะครับนะพวงแบบแคมปิ้ง ผ้าเขียวนะครับนะเนี่ยในรูปแบบนี้เลยเพราะว่าลูกค้าเขาสั่งมานะครับนะเออน้องนุ่มออกแบบไปที่ครับนะเขาอยากได้พวง อ่าเวลาผ้าผ้าเขียว นะครับนะสถานที่ต่างๆนะครับนะซึ่งเขาอยากได้มีกันซาดรอบด้านนั่นไหมครับผ้ากันฝนกันร้อนนั่นไหมครับมันจะเป็นแนวนี้เลยนี่น้องนุ่งแนะนำนะครับนะคนในครอบครัว ของชุดนี้เลยครับนะแคมปิ้งพ่วงข้างพาเที่ยวนะครับนะอ่าซึ่งก็พวงเราก็มีเนี่ยประตูเปิดปิดครับผมอืม ซึ่งก็เอกลักษณ์ พ่วงข้างพาเที่ยวนี้มันจะมีเก้าอี้อยู่เห็นไหมครับอืม อ่าเนี่ยครับ อ่าคารีแคมปิ้งเราว่าโต๊ะรักลูกนะครับนะเนี่ยมานั่งเล่นตัวรัดซึ่งก็จิบกาแฟ มีผ้ายีโน่ได้ด้วยครับข้างบนนี้ ครับป้าเหลานะ ป้าเหลาผมไม่มี ผมแคมปิ้งอ่าน้องนุ่มแนะนำเลยการเครื่องใช้แบบนี้จัดได้ครับนะผมแคมปิ้งอืม มาเลยเนี่ยรอบด้านเราก็มีผ้ากันฝน ให้เรียบร้อยครับผมนะ อ่า โมเดลไม่เหลานะครับนะโมเดลไม่เหลาซึ่งก็ ด้านข้างเราก็มีเห็นไหมครับไฟเพดานด้วยอ่านี่กลางคืนสวยเหลานะครับนะอืมหนัง อ่าจิบเบียร์จิบไรนะครับนะหรือว่าโอ้ รับประทานอาหารนะครับนะอ่าได้หมดเลยครับมันมีเส้นที่ช่วยเราครับผมนะรอบด้านเลยครับผ้ากันฝน เราหนังได้รอบด้านนะครับเลยแต่ลอยหนังด้านไหนไอ้ผงแคมปิ้งนี้ครับผมอืม หลงนุ่มป้าไปด้วยนะครับนะผงกันนี้นะครับใครสนใจจากจุดนี้ได้เลยครับนะเดี๋ยวผมจะได้แบบนี้พ่วงข้างแต่งสวย รูปแบบแคมปิ้งป่าเที่ยวครับผมอ่า ป่าลูกป่าล้านนะหนังข้างงานกลางไรน้ำตกเลยครับแบบนี้เลยครับอืม สบายสบายอ่า ป่าเหลาครับ